สวัสดีครับก็ จอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ มาคุยกันในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี วิสัยทัศน์ แล้วก็เรื่องของ เทคนิคในการจดจำนะครับ มีผู้บริหารหลายท่าน มีนักศึกษาหลายท่านนะครับ ที่มาปรึกษา มาถาม ว่าเอ๊ะ ทำยังไงถึงจะจำได้ บางคนท่องแล้วท่องอีก เข้าใจหมดว่ายุทธศาสตร์มีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แต่ว่าพอจะแยกเป็นข้อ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 เนี่ยมัน มันจำยาก แล้วอาจารย์บางคนจะไปสอนนักศึกษาเนี่ยบางคนลืมจำไม่ได้ แต่ว่าเชื่อไหมอาจารย์แต่ละคนหรือว่าผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีทริคอย่างหนึ่งที่เขาจำได้ อย่างผมอย่างสมัยก่อนนะผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำเรื่องของยาเสพติดทุกชนิดไม่ได้ว่าชนิดนี้เป็นอะไรชนิดนี้เป็นอะไร ผมจะมีทริคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจำก็คือเอาเรื่องราวนั้นมาแต่งเป็นเพลง เพราะผมชอบเพลงอยู่แล้ว ก็แต่งเป็นเพลง แต่ยุทธศาสตร์ชาติผมมาแต่งเป็นร้อยแก้ว นะเดี๋ยวมาดูที่ผมเคยจำนะฮะเรื่องของยาเสพติดอย่างเช่น ฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนประเภทออกฤทธิ์และกดประสาท แอมเฟตามีนหรือเรียกกันว่ายาม้ายาขยัน กระตุ้นประสาทไงกันหลอนประสาทนั้นต้อง แอล เอส ดี กดและหลอนประสาทบางคนก็อาจเรียกกระท่อมกัญชา อันนี้คือเรื่องของยาเสพติดที่ผมเคยท่องนะฮะทีนี้มาดูยุทธศาสตร์ชาติวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์ของชาติบางคนบอกว่าเอ้ยผมจำไม่ได้ บางคนจำว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นคติพจน์นะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มันเป็นคำคำคำที่มันไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะครับคนฟังก็มันก็ไม่รู้ว่ามันมั่นคงยังไงนะครับประเทศเราจะอยู่ยังไงอะไรยังไงจริงๆแล้ววิสัยทัศน์เนี่ย มันคือการมองภาพอนาคตที่ต้องการให้ประเทศของเรานี่ก้าวไปถึงจุดนั้น เพราะว่ามันเป็นวิสัยทัศน์ประเทศใช่ไหมฮะประเทศจะก้าวไปสู่จุดนั้น จะก้าวไปยังไงนะครับวิสัยทัศน์ต้องอธิบายในตัววิสัยทัศน์เลย จะก้าวไปยังไงโดยวิธีไหนแล้วเป้าหมายคืออะไรประมาณนี้นะอย่างเช่น วิสัยทัศน์ของประเทศไทยก็คือ ประเทศไทย จะต้องมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเห็นไหมบอกบอกเป้าหมายแล้วสุดยอดแล้วนะ และเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศไทยจะต้องพัฒนาแล้วนะครับ พัฒนายังไงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเห็นไหมฮะวิสัยทัศน์มันบอกครบเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการ พัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาอย่างอื่นไม่ได้ต้องพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้คือวิสัยทัศน์ส่วนมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมันเป็นคติพจน์ที่ทำให้เราได้จดจำได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับทีนี้มาถึงยุทธศาสตร์ชาติบางคนเถียงกันมันใช้ปีหกสิบหรือหกสิบเอ็ดนี้นะจำนิดเดียวครับ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันกำหนดตามมาตราหกสิบห้าของรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มันจะใช้ปีหกสิบไม่ได้ มันต้องใช้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมันมีอายุยี่สิบปีก็คือหกสิบเอ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยแปดสิบ จะมีกี่ข้อครับ ก็มันตั้งขึ้นมาตามมาตราหกสิบห้า มันมีหกข้อ ใครจำยังไงผมไม่รู้แต่ผมใช้วิธีจำในการแนะนำลูกน้องแนะนำเพื่อนร่วมงานแนะนำนักศึกษาแนะนำใครผมจะแนะนำ ตามหลักของผมนี่แหละ ใครอยากจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมีหกข้อผมจำแค่ ม้า วิ่งแข่งกับคน ม้าวิ่งแข่งกับคน หนีเสือสองตัวเพื่อให้ภาครัฐอยู่ได้ ผมจำแค่นี้ม้า วิ่งแข่งกับคน หนีเสือสองตัวเพื่อให้ภาครัฐอยู่ได้ นะครับ อันนี้ แล้วเราก็ต้องมาขยายความตามที่เราอ่านมาตามที่เราเข้าใจครับ ไอ้ที่ผมท่องแค่นี้มันต้องไปอ่านก่อนนะฮะมันต้องไปอ่านให้เข้าใจก่อนว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับอย่างเช่น ม้าม้าคืออะไรครับ มอม้าตัวแรกคือความมั่นคงนะครับม้าตัวแรกคือความมั่นคง ประเทศต้องมีความมั่นคงทั้งภายในและภายนอกประเทศ นะครับต้องมีการบูรณาการต้องมีการเชื่อมโยงกับประเทศข้างเคียงต้องมีการกระชับมิตรด้านการต่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้เขาเป็นมิตรกับเราไม่เป็นศัตรูกับเรานะฮะอันนี้คือความมั่นคง ม้าวิ่งแข่งอย่าลืมนะครับ ตัวที่สองคือวิ่งแข่งการวิ่งแข่งก็คือการแข่งขัน ทีนี้การแข่งขันแข่งขันเรื่องอะไรแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจนะครับเป็นเรื่องของ infrastructure โครงสร้างพื้นฐานต่างๆการคมนาคมขนส่ง ระบบโลจิสติกต่างๆนะครับการแข่งขันการพัฒนานวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงพัฒนาสินค้ารูปแบบสินค้าการทำสัญญาระหว่างประเทศนี่คือเรื่องของการแข่งขันทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องการแข่งขันม้าวิ่งแข่งนะครับแข่งกับใครแข่งกับคนนะครับนะครับแข่งกับคนก็คือเรื่องของการพัฒนาคนก็ไปสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่สิบสองจำได้ไหมครับตอนนี้เราใช้ฉบับที่สิบสอง วิ่งแข่งกับคนคือการพัฒนาคนการพัฒนาคนหนึ่งให้มีความเสมอภาคให้มีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันไม่มีความคนหนึ่งรวยคนหนึ่งจนอะไรประมาณนี้คือการพัฒนาคนพัฒนาคนให้มีคุณภาพมีศักยภาพเห็นไหมฮะนี่คือแตกมาแล้วหนึ่ง สอง สามแล้วแข่งคนนี้เสือสองตัวเสือสองตัวมีอะไรฮะมีเรื่องสังคมกับสภาพแวดล้อมไหมครับสิ่งแวดล้อมกับสังคมสังคมก็คือเรื่องของความ อะไรฮะเรื่องภาคประชาคมของสังคมการเชื่อมโยงการติดต่อการไปมาหาสู่เหมือนอริสโตเติลบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนั่นแหละนะฮะอริสโตเติลกล่าวถึงความต้องการของคนนะนะ อันนี้คือเรื่องของสังคมทั้งนั้นเลยการพัฒนาสังคมให้มีความน่าอยู่เป็นน่าอยู่น่าน่านอนน่านอนหลับ อยู่ดีกินดีนะฮะอันนี้คือเรื่องของสังคมมีความสุขด้านวัฒนธรรมอะไรประมาณนี้ในเรื่องของสังคมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับตัวที่ห้ายุทธศาสตร์ข้อที่ห้าคือสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คือการพัฒนาสภาพแวดล้อมคือทรัพยากรธรรมชาติของเรามีอย่างมีจำกัดนะครับทุกคนต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติเราไม่มีอย่างจำกัดเราจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติยังไงเราจะรักษายังไง นะครับให้มันเกิดการสมดุลไม่ให้มันหมดเร็วนะครับเรามีทรัพยากรชิ้นนี้ทำยังไงให้มันใช้อย่างคุ้มค่า จะรักษาป่าไม้ว่ายังไงนะให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับทรัพยากรให้มันร่อยหรออย่างช้าๆช้าๆแต่ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นนี่คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะสิ่งแวดล้อมต้องเป็นเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ อย่างเช่นเรื่องของตอนนี้ของ พี เอ็ม สองจุดห้า เห็นไหมฮะเรื่องของสภาพแวดล้อมละนะครับเรื่องของการปล่อยควันดำนะบรรยากาศฝุ่นผงเผาป่าเผาไว้เป็นพิษเนี่ยสภาพแวดล้อมนั่นเลยคือมันอยู่ในยุทธศาสตร์ข้อที่ห้านะครับแล้วข้อที่หกคือทำให้ภาครัฐอยู่ได้นะครับก็คือข้อที่หกก็คือรัฐนั่นเองนะครับ การมุ่งไปที่การบริหารจัดการภาครัฐนะครับการดูแลภาครัฐให้มีความเขาเรียกว่าให้ให้มีความโปร่งใสให้มีหลักธรรมาภิบาลนะครับบุคลากรภาครัฐก็มีความซื่อสัตย์สุจริตอะไรพวกนี้ของภาครัฐทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ครบหกข้อ จำได้ไหมฮะ นี่คือทริคของผมนะ ม้าวิ่งแข่งกับคน หนีเสือสองตัวเพื่อให้ภาครัฐอยู่ได้หกข้อนำไปสอบนำไปเขียนนำไปสอนลูกน้องเวลาสอนลูกน้องอย่าไปหลงข้อแล้วกันนะครับ ท่องแค่นี้จำข้อให้ได้อธิบายถูกเพราะเราศึกษามาก่อนแล้วเท่านั้นเอง โชคดีครับ เผื่อใครจะสอบในอนาคตขอให้สอบได้ทุกคนครับ สวัสดีครับ